สวัสดีทุกคนวันนี้ก็มาเห็นหนากกะมอนอีกแล้วเด้อวันนี้จะมาแนะนํางานรายวันวันนี้มีงานเขามาทั้งหางานเลยมีทั้งงานอาแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องดูแลผู้สูงอายุและงานกรรมกรหรือว่าเป็นงานโรงงานเด้อมีเขามาแล้วผู้ใดที่อยากได้งานโรงงานเป็นโรงงานยิปผ่าเนาะมาฟังกันเลยว่าในหางานนี่จะมีอยู่ไซเนาะงานที่หนึ่งนี่เป็นงานดูแลผู้สูงอายุเงินเดือนแม่เริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทถันหนึ่งหมื่นห้าพันบาทถึงหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทบอลเหตุงานนี่แมนอยู่ชุนบุรีคน ที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้และงานที่2อันนี้เป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงนอ้องเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่1 3 0 0 0าบาทถึง1 5 0 0 0บาทบ่นเหตุงาน,นี่แมนู่สระบุรีในบ้านนาจาังมีกันอยู่3คนบอกมีสัตว์เลี้ยงเนาะขอคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้เพราะว่าไปอยู่ประจําที่สระบุรีเดอร์ะงานที่3อันนี้เป็นงานเย็บผ้าเนาะเป็นงานโรงงานเย็บผ้าต้องการพนักงานหกคนยิ่งก็ได้ซ้ายก็ดีขอคนที่เคยมีประสบการณ์เย็บผ้ามาแล้ววันละสี0รอยหรือว่าถางหายเป็นเดือนกับเดือนละ เหมินสองเนาะมีทีพักให้บนเหตุงานนี่แมนยู่จันทบ,บุรีเนาะ แลงงานที่4อันนี้เป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่1 5 0 0 0บาทบนเหตุงานน่แมนอยู่บ้านหน้าตาดในบ้านนายจ้างมีกันอยูสองคนมีมาหาโตเนาะนาทีก็คือทั้งพ่อสามบ้านทั่วไปสักผารีดผาขอคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้หรือว่าขับรถมอเตอร์ไซค์ได้เนาะต้องการหนึ่งตำแหน่งและงานสุดท้ายนี่เป็นงานแม่บ้านไปกับเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่10,000-4,000บาทถึง1 0 0 0 0 1 0 0 0บาทบอนเหตุงานน่แมนอยู่ซารทอนหรือว่าอยู่คนมมีแมว 2, เขางานเจ็ดมงศูนย์ศูนย์เหลิกงานสิบหามงศูนย์ศูนย์นาทีอันนี้เป็นงานแม่บ้านไปกลับเดอ้อผู้ได้ที่ต้องการงานในหางานนี่แม่นให้เขามากอ,อกไว้สามัครได้โดยเฉพาะงานเย็บผ้านี่ผู้ไดที่อยากได้อย่าลืมเขามากอ,อกไว้สามัครกันเลยเดอ้อย้ำเนาะขอคนที่เคยมีประสบการณ์เย็บผ้ามาก,ก่อนสําหรับวันนี้จะฝากงานไว้สำนีเดอ้อเมื่อนาจะมาแจ้งงานคือเก่าสําหรับวันนี้สบายดี